ยุคโควิด
สวัสดีค่ะ วันนี้เขาจะมา
ละครสั้น
ละครสั้นเรื่องโควิดระบาดก่อนเปิดเทอมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย โควิดระบาดฉันก็ต้องใส่แมส คุณครูบอกไม่ให้ใส่แมสไปโรงเรียน ทำยังไงดี ใส่ไปเพื่อป้องกันก็แล้วกัน ถ้าเกิดเราติดมาก็จะได้ไม่ ถ้าเกิดเราติดมาก็ต้องตายแน่ๆ ฉันไม่อยากติดเลย โควิดมันน่ากลัวมาก ให้ฉันไปโรงเรียน ส่วนเพื่อนก็ไปโรงเรียนแล้วสินะ เฮ้ย เจ็ดโมง เจ็ดโมงห้าสิบแปดแล้ว นี่ไง วิวิวิทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเกิดฉันไปโรงเรียนสายโดนทำโทษแน่ เฮ้ยเพื่อน โห ทำไมทุกคนดูไม่ใส่แมสเลยเนี่ย ไม่ใส่ใจตัวเองเลย เอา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 โอ้ย เฮ้ย เกือบชนแล้วไหมล่ะ รีบวิ่งไปเข้าห้องเรียนดีกว่า การบ้านเราก็ทำเสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปเลยว่า วันนี้ยุคโควิดระบาดเราต้องเดินไปโรงเรียนนะเนี่ย ไม่ ทำไมรถจักรยานเราไม่มีเนี่ย
อ้อมไกลเกิน
ฉันต้องซื้อข้าวเที่ยงไปกินที่โรงเรียนแล้วสินะ มองซ้ายมองขวา เผื่อไม่มีรถเราก็เลยต้องข้ามมา เอ้ย เผื่อมีรถ พี่สาวครับ ซื้อข้าวหน่อยครับ ห้าร้อยพอครับ พอดีผมมีตังค์แค่ห้าพันบาทครับ แล้วสาวสวยคนนั้นหายไปไหนแล้วนะ ที่เราเจอกันเมื่อวานนี้ รีบวิ่งไปเลยดีกว่าเฮ้ย
หนีสิครับเพื่อน
เมื่อไหร่จะถึง
ยืนรอ
แปดโมงไป แปดโมงสิบเอ็ดแล้ว ไม่ ไม่ทันแน่ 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 เฮ้ย ฉันไปห้องเรียนดีกว่า
อะไรเนี่ย
แปดโมงยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย โห ครูยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะเธอ โอเค อืม นี่เธอ ทำไมเธอถึงใส่แมสล่ะ อ๋อ ฉันป้องกันไว้ก่อนน่ะ เผื่อโควิด เผื่อโควิดจะมาติดฉัน อืม ถ้าเกิดพวกนายติดก็อย่ามาเล่นกับฉันเลยนะ ฉันไม่อยากติดโควิดนะ
แดงรถทีเดียวไปเลย
เฮ้ย ทำไม ทำไมเราต้องมา
เมื่อกี้บอกสี่สอง
คนสุดท้ายของโรงเรียนด้วยเนี่ย ลืมเอากระเป๋ามาด้วย ช่างมันเถอะ อือ แต่ดีนะสมุดอยู่ในล็อกเกอร์ เยอะ นั่นไงเพื่อน เฮ้ยฉันนั่งห่าง ห่างกันดีกว่า ห่าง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  ทำงานก่อนเลย เฮ้ยข้อนี้มันก็ง่ายไปนะสำหรับฉันจิบจิบ เธอเธอเธอ คุณครูมาสอนแล้ว นี่นักเรียน ดูครูก่อน ครูจะได้สอน ข้อนี้มันตอบว่าอะไร ใครรู้ยืนขึ้น ตอบยี่สิบเอ็ดค่ะ ใช่แล้วยี่สิบเอ็ด นั่งลงได้ เห็นไหม ฉันก็ ตอบง่ายดี <laughs> ทำเลยดีกว่า ลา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 เฮ้ยตอนเย็นแล้วสินะ ฉันจะได้กลับบ้านสักที เพื่อนก็กลับกันหมดแล้ว เรียนมาทั้งเหนื่อย กลับบ้านไปก็ต้องไปกินข้าว อาบน้ำแล้วก็ ติว ติวงานที่เรายังทำไม่เสร็จช่วงปิดเทอม คุณครูให้การบ้านเยอะมาก ฉันทำไม่เสร็จเลยแหละ ถ้าฉันทำเสร็จเมื่อไหร่นะ ฉันจะได้ ไม่ต้องทำงานอีกแล้ว อุ๊ยอุ๊ยทำไมจอดยากจอดเย็นจัง ฉันรีบเดิน รีบเข้าบ้านดีกว่า แถวนี้อากาศร้อนมาก เฮ้ยวางกระเป๋าก่อนก็แล้วกัน ถอดแมสก่อน เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันเว้ย ฉันถอดแมสไม่ได้ ถอดตรงไหนเนี่ย เฮ้ ฉันถอดแมสแล้ว เฮ้ย กว่าจะหายใจได้ อุ๊ย จมูกฉันโด่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำแล้วจะได้มาติวโอเนต ลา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  อายอยากเป็นลูกบ่าวของเจ้ามา ลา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  ให้เสร็จแล้ว เอ้า เสร็จแล้วอย่าใส่เสื้อผ้าเดิม ฉันมีชุดนักเรียนหลายชุดอยู่ ใส่ชุดอะไรดี ชุดนอนเหรอ นี่แน่ใส่ไปแล้ว เปิดแอร์แล้ว ติวงานที่เรายังทำไม่เสร็จ ลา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  เฮ้ย เพื่อนกลับบ้านกันหมดแล้วเลยฉัน ต้อง กลับบ้านซะแล้ว ฉันเป็นคนมีพลังวิเศษ ฉันไม่เคยยอมใครง่ายๆ เมื่อเช้านี้ลืมเอา เงินไปโรงเรียน เสร็จละ นี่ ตั้งสองพันกว่าบาท งานที่เราไม่เสร็จไม่ต้องเคลียร์หรอก ขี้ก่อนแป๊บนึง เอื้ออ้วย ขี้แสบตูดอุ้ย ฉันอาบน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องดูด้านหลัง เฮ้ย นี่เจ้าหมาเธอ หมาฉันชื่อดอกกี้ ก็ทำอาหารรอเลย เฮ้ย
ยอมรับยอมรับทุกอย่างยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำยอมรับสิ่งที่กำลังทำเป็นบาปอยู่กังวลเรื่องตัวเอง
วันนี้กินแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้ยหิวข้าวแล้ว หิวแล้วเนี่ย ฉัน
แต่ฉันอยากอยู่กับพี่แต่
ต้องไป
บนอยู่ข้างๆไปอยู่กับพี่ไม่เสียเงิน
ร้านอาหารแล้ว อุ๊ย ฉันลืมเปลี่ยนชุด เฮ้ย ลืมเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนละกัน ชุดประจำตัวของฉันเหรอ ไม่ นี่ไง ชุดประจำตัวของฉัน ฉันสวยมาก ฉันเป็นคนสวยมาก ไม่ไปกินข้าวก่อนก็แล้วกัน อย่ามัวแต่เมาเรื่องความฉันสวยเลยแหละ ฉันขี้เกียจเดินไป ขอปั่นจักรยานไปก็แล้วกัน ฉันเป็นคนจน มีแต่จักรยาน ล้อเล่น ฉันก็ฐานะปกตินั่นแหละ ฉันก็ไม่อยากพูดมากนะ เรื่องความรวย ไม่อยากเข้าไปกินในร้านเลย เฮ้ย อืม ในร้านก็เย็นดีนี่ ถ้างั้นก็กินอยู่ที่นี่แล้วกัน เลือกข้าวแกงกะหรี่ หุย อร่อยมาก หืม ร้านนี้ทำเยี่ยมมากเลย ฉันขอกินไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ฉัน นี่เจ้าหมา ว่าไงครับหัวหน้า งั้นฉันขอยกดัมเบลก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย สนุกมาก ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วสิ ฉันนอนก่อน เฮ้ย อืม อืมง่ำง่ำง่ำอร่อยมากเลย หืม กลับมายิ้มปกติได้ ใช่ ฉันลืมเอาแมสออกมา ฉันติดโควิดแล้วละมั้ง ไม่ได้ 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 ฉันไม่สามารถ ตอน ฉันไม่สามารถ บังคับตัวเองได้ ตอนที่โควิดยังไม่ระบาด ฉันก็ทำทุกอย่างไม่ได้ใส่หน้ากาก ตอนนี้ต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้ ฉันต้องรีบเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย งานก็ยังไม่เสร็จ เพื่อนก็ไม่มาติว ฉันเถอะ เดี๋ยวเป็นก่อนก็แล้วกัน ฉันง่วงนอนละ เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆจากพวกเรา แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ กดเลย กดเลย กดเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ